สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเดนมาร์ก ซูเปอร์ลีกาแอนด์ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแรนเดอร์สเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดทิลแลนด์คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของแรนเดอร์สนะครับเปิดสนามแรนเดอร์สสเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของมิดทิลแลนด์ครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างแรนเดอร์สนั้นไม่สามารถชนะหรือเสมอทางมิดทิลแลนด์ได้เลย เป็นทางด้านมิดทิลแลนด์ชนะไปทั้งหมด ห้า เกมรวดเลยครับผมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของมิดทิลแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนเดอร์สผลคือทางด้านมิดทิลแลนด์ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างแรนเดอร์สนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอนเซนผลคือชนะมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปชนะทางโอเดนเซ่มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งเกมนะครับบุกไปเสมอกับทางโคนดิ้นไอเอฟมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างแรนเดอร์สนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งและไม่แพ้เลยถือว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านอย่างแรนเดอร์สในตอนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับผม เรามาดูในส่วนสถิติของทางด้านทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์กันบ้างนะครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซอนเดอร์ไซกี้ผลคือแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสเบิร์กผลคือชนะไปสองประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งเกมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซินเคบอกผลคือชนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันครับผมสถิติห้าเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์นะครับพวกเขาชนะสี่เสมอศูนย์และแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมถือว่าฟอร์มของทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ในช่วงนี้ค่อนข้างดีครับผมถึงแม้จะแพ้มาในนัดล่าสุดก็ตามครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าสถิติ head to head ของทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์นั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนผมจึงขอมาดูสถิติในห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มของทั้งสองทีมนั้นในช่วงนี้ค่อนข้างดีครับผมวันนี้จากการที่มิดทิลแลนด์ต้องบุกออกไปเยือนทางแรนดอสผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาผมขอฟันธงไปที่มิดทิลแลนด์สามารถบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัล พาเลซคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามแอร์แลนด์โรดรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของคริสตัล พาเลซครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหนึ่งเกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างลีดส์ ยูไนเต็ดนั้นนะครับไม่สามารถชนะหรือเสมอทางคริสตัล พาเลซได้เลยโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของคริสตัล พาเลซเปิดบ้านชนะทางลีดส์ ยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันผลคือแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองก่อนหน้านั้นนะครับบุกออกไปเยือนทางเลสเตอร์ซิตี้ผลคือชนะมาหนึ่งประตูต่อสามและอีกหนึ่งเกมนะครับบุกออกไปเยือนทางนิวคาสเซิลผลคือชนะมาหนึ่งประตูต่อสองครับผมสถิติห้าเกมหลังสุดของทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะสองเสมอศูนย์และแพ้ไปสามเกมถือว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านอย่างลีดส์ ยูไนเต็ดในช่วงนี้เริ่มดีขึ้นมาแล้วครับผม เรามาดูในส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างคริสตัล พาเลซกันบ้างนะครับนัดล่าสุดพวกเขาบุกออกไปเยือนทางนิวคาสเซิลผลคือชนะมาหนึ่งประตูต่อสองก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันผลคือชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งเกมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลคือแพ้ไปสองประตูต่อสามครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างคริสตัล พาเลซนะครับพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมถือว่าฟอร์มของคริสตัล พาเลซในช่วงนี้เริ่มกลับมาแล้วพวกเขาชนะสองนัดติดต่อกันแล้วครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head พวกเขาพบกันมาเพียงแค่หนึ่งเกมอาจจะไม่สามารถดูได้ผมจึงขอมาดูสถิติในห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าฟอร์มของทั้งสองทีมไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ในวันนี้จากการที่ลีดส์ ยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านผมคิดว่าฟอร์มของลีดส์ ยูไนเต็ดในช่วงนี้ค่อนข้างดีขอฟันธงไปที่เจ้าบ้านลีดส์ ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านชนะทางคริสตัล พาเลซได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม แล้วมาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการลาลีกาสเปนผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแอตเลติโก้ มาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลต้า บีโก้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของแอตเลติโก้ มาดริดนะครับเปิดสนามเอสตาดิโอเมโตโปลิตาโนรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของเซลต้า บีโก้ครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาห้าเกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก้ มาดริดนั้นพวกเขาชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของเซลต้า บีโก้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโก้ มาดริดผลคือเซลต้า บีโก้แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก้ มาดริดนัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะทางคาดิสมาสองประตูต่อสี่ก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซียผลคือชนะมาสามประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งเกมนะครับบุกออกไปเยือนทางเออีบาผลคือชนะมาหนึ่งประตูต่อสองครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก้ มาดริดนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอศูนย์และแพ้หนึ่งเกมถือว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก้ มาดริดในช่วงนี้ค่อนข้างดีพวกเขาชนะมาสี่นัดติดต่อกันแล้วครับผม เรามาดูในส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างเซลต้าบีโก้กันบ้างนะครับ นัดล่าสุดพวกเขาบุกออกไปเยือนทางกรานาดาผลคือเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเออิบาผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งเกมนะครับบุกออกไปเยือนทางเรอัลเบติสผลคือแพ้มาสองประตูต่อหนึ่งครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเซลต้าบีโก้พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอสองและแพ้ไปสามเกมถือว่าฟอร์มของทีมเยือนอย่างเซลต้าบีโก้ในช่วงนี้ค่อนข้างย่ำแย่ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าสถิติ head to head ของทั้งสองทีมเป็นทางเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก้ มาดริดนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนและเช่นเดียวกันครับจากสถิติในห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก้ มาดริดนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนในวันนี้ผมขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านแอตเลติโก้ มาดริดสามารถเปิดบ้านชนะทางเซลต้าบีโก้ได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ